เดี๋ยวเรามาดูข้าวใกล้ๆกันนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าข้าวเปลือกค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูชนิดของข้าวใกล้ๆกันนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าข้าวเปลือกค่ะ ข้าวเปลือกนะคะก็จะมีเปลือกสีเหลืองๆอยู่นะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ผ่านการสีนะคะ ต่อมาค่ะ นี่เรียกว่าข้าวสารนะคะ ข้าวสารก็คือผ่านการสีแล้วนะคะ ผ่านการกัดสีแล้ว ถ้าเรานำข้าวสารไปหุงนะคะ ก็จะเรียกว่าข้าวสวยค่ะ ข้าวสวยก็คือที่เรารับประทานกันนั่นเองนะคะ จะมีลักษณะร่วน แล้วก็นุ่มอร่อยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะเรียกว่าข้าวกล้องค่ะ ข้าวกล้องนะคะก็จะมี ส่วนอันนี้นะคะเรียกว่าข้าวกล้องค่ะ ข้าวกล้องนะคะก็จะผ่านการขัดสี ส่วนอันนี้นะคะเรียกว่าข้าวกล้องค่ะ ข้าวกล้องนะคะก็ยังไม่ได้ขัดขาวนะคะ โดยใช้วิธี <coughs> ส่วนใหญ่นะคะเมื่อสมัยก่อนเขาก็จะใช้วิธีในการตำค่ะ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าข้าวซ้อมมือนั่นเองนะคะ ข้าวชนิดต่อมานะคะเด็กๆอันนี้เรียกว่าข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวนะคะก็เป็นพันธุ์ข้าวชนิดหนึ่งนะคะ เมล็ดของข้าวเหนียวนะคะก็จะมีลักษณะเป็นสีขาวขุ่นค่ะ เวลาหุงนะคะ หรือว่าเราเอาไปนึ่งก็จะเป็นข้าวที่เหนียวติดกัน จะปลูกมากในภาคเหนือและภาคอีสานนะคะ ข้าวสุดท้าย สุดท้ายค่ะก็คือข้าวไรเบอรี่นะคะ <coughs> สุดท้ายนะคะก็คือข้าวไรเบอรี่ค่ะ ข้าวไรเบอรี่นะคะก็จะมีเมล็ดสุดท้ายนะคะก็คือข้าวไรเบอรี่ค่ะเด็กๆ ข้าวสุดท้ายนะคะก็คือข้าวไรเบอรี่ค่ะ ข้าวไรเบอรี่นี่นะคะจะมีเอ่อเมล็ดข้าวกล้องที่มีสีเขียวเข้มนะคะ เป็นสายพันธุ์ที่พัฒนาขึ้นมาใหม่ค่ะ โดยการผสมข้ามพันธุ์นะคะ แล้วยังสามารถต้านมะเร็งได้ด้วยนะคะ เด็กๆดูสิคะ เมล็ดของข้าวนี่นะคะ จะมีลักษณะเป็นสีม่วงเข้มค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้คุณครูจะให้เด็กๆดูนะคะว่าข้าวเหนียว และข้าวสารนะคะ หรือว่าข้าวเจ้าเนี่ยนะคะ แตกต่างกันยังไงดูสิคะ ข้าวเหนียวนะคะจะมีลักษณะเป็นสีขาวขุ่นค่ะ แต่ข้าวสารนะคะจะมีลักษณะเป็นขาวใสแบบนี้เลยค่ะ เด็กๆพอจะแยกออกแล้วใช่ไหมคะ ว่าข้าวเหนียวกับข้าวสารแตกต่างกันอย่างไร